เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ได้นะครับผม วันนี้เราก็ รอคอยมานานแสนนานมาสำหรับตัวละครตัวนี้ เอ้าแต่เราถามว่าเราอยู่กันตรงไหนเนาะเอาละตอนนี้ทางผมจะไม่แนะนำเลยแล้วกันนั่นก็คือเราก็อยู่กับ Honkai Impact 3 Beta Test Version 6.0 แล้วนะครับ ทางผมจะขอบอกรายละเอียดก่อนเลยแล้วกันว่า เนื้อหาทั้งหมดนี้อยู่ในแค่เบต้าในการทดสอบเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงกับเซิร์ฟเวอร์จริงอย่างเป็นทางการได้ ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ Herrscher Elysia นั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงเอลด้วย แล้วเข้ากับพื้นหลังนี่คือสีสันสวยงามมากๆ ทีนี้เรามากดดูรายละเอียดของ Herrscher Elysia นั้นเลยละกัน นั่นก็คือ Herrscher of the Ego เอ้ย Herrscher of Human Ego นี่เอง แต่ถามว่าอาวุธใส่อะไรได้มั่ง ก็ใส่ Key of the Ego ถามว่าอาวุธกับ stigma พวกนี้ได้จากที่ไหนกัน นั่นก็คือได้จากการเปิดกาชานี่เอง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ อาวุธที่แปลงเป็นระดับ EX ในระดับ 6 ดาว นั่นก็คือ Domain of the Ego นี่เอง เอาละ ทางผมจะขอใส่อันนี้ไปเลยแล้วกัน Domain of the Ego ก็คืออาวุธตัวนี้ ก็ได้จากการ 5 ดาวนั่นแหละ แล้วก็มาแปลงเป็นระดับ 6 ดาวนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับระดับ EX ด้วย ทีนี้เรามากดดูรายละเอียดของ Herrscher of the Human Ego เลยละกัน โอ้แนะนำ Valkyria โจมตีก็ Burst Damage ก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าไม่ตาย เฮ้ย ความเสียหาย 1,400ได้อยู่นะ skill leader ก็ใช้ได้เหมือนกัน เรามาดูทีมที่แนะนำเลยแล้วกัน ก็จะ ทีมที่แนะนำเนี่ยก็มีเป็นแฮกเกอร์ดอร์บันนี่โบรเนีย แล้วก็พาโดเฟียนั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะมันมีตัวอื่นด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม แต่มันก็ต้องทดลองดูนั่นแหละ อุปกรณ์ที่แนะนำก็จะมีทั้งพื้นฐานสนามรบแล้วก็ Abyss และเดี๋ยวหลังจากที่ผม showcase ตัวละครตัวนี้เสร็จ แล้วเดี๋ยวจะไม่แนะนำอาวุธระหว่างสายฟรีกับสายเปย์ให้เลยละกัน เรามากดดูรายละเอียดของเอลเลยละกัน นั่นก็คือเอลเอลิเชียนี่เอง ความสามารถพิเศษของเอลตัวนี้นั่นก็คือสนับสนุนน้ำแข็งแล้วก็โจมตีน้ำแข็งนี่เอง ถือไม้เท้ากอดด้วยนะ น่ารักจริง skill แล้วก็เรื่องราวของเอล ทีนี้เราก็ไป showcase กันเลยดีกว่าว่า ความสามารถของ Herrscher Elysia นี้จะเป็นยังไงกันบ้างมา ใส่อาวุธอะไรพร้อม โอเค ใส่พร้อมละ ทีนี้ลอง showcase กันเลยดีกว่ามา ว่าจะอลังการแค่ไหน ยิงได้สวยจริงๆ เดี๋ยวขอลองยืนอยู่นิ่งๆดูว่า ถ้ายืนนิ่งมันจะเป็นยังไงกันนะ สบายไปหรือเปล่านะ ทำเหมือนเคียน่าเลย <laughs> อ่ะ นะลองโจมตีปกติดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยบวก skill ของอาวุธ แล้วก็รวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยนะ นี่ ที นี่ ชาร์จ แล้วก็ดู skill หลบหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง เอาเรื่องอยู่นะทีนี้เรามาดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าว่าเป็นไง อลังการจริงสำหรับตัวละครที่แบบผู้เล่นอาจจะรอคอยกันอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเลย เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีด้วย เม โอ้โหมุดลงน้ำ เอาเรื่องจริงๆ skill อลังการ แต่ก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครรอตัวละครตัวนี้ผมแนะนำให้เก็บเพชรรอเลยละกัน ภาพ มันก็อยู่ในโลกความฝันเลย ภาพลวงตาหรือเปล่านะ <laughs> แซวเล่นๆ เดี๋ยวลองกดดูอีกรอบหนึ่งเลยละกัน เอาเรื่อง นี่สวยจริงๆเอาเรื่อง โอ้ skill อาวุธด้วย กดค้าง ใช้ไม้เท้าด้วยแต่จริงๆ Elysia ใช้ธนูนั่นแหละ เฮ้ยแล้วก่อนอะไรโอ้โหคริสตัลเป็นน้ำแข็งกลางอากาศ ทีนี้ผมจะขอทำการกด skill เอลเลยแล้วกันมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง หัวใจ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเรามีตัวน้ำแข็ง sup มาช่วยอีก2ตัวได้ยิ่งดีเลยแต่ไม่รู้ว่ามันจะติด QTE ไหมนะ เดี๋ยวค่อยมาลองดูกันในคลิปหน้าเลยแล้วกัน โอเคสำหรับจบ showcase ตัวละครเอล Elysia ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมาแนะนำ อาวุธแล้วก็ stigma ทั้งสายฟรีกับสายเปย์ให้เลยแล้วกันนะ ทีนี้ทางผมจะขอแนะนำสายเปย์ให้ก่อนเลยแล้วกันแต่สายเปย์จริงๆเขาอาจจะน่าจะรู้กันแล้วแบบ full power เต็มนี้ไปเลยแล้วกันก็จะมีทั้งอาวุธแล้วก็ stigma 3ส่วนแบบ full ไปเลย สำหรับสายเปย์นะ แต่ถามว่าลองถัดมาใช้อะไรได้มั่งก็ใช้เซตนี้ได้เวอร์นี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แอนนาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม แต่ธนูเนี่ยแต่ว่าธนูใช้อะไรได้มั่งธนูก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างก็ธนูตัวนี้ก่อนนะธนูตัวนี้ก็ได้จากการค้าเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ได้มาจากกิจกรรมของเก่าแต่จำไม่ได้ว่าน่าจะเวอร์ชั่นอะไรนะ 5.6 หรือ 5.7 เนี่ยแหละ ใช้ทดแทนได้เหมือนกัน เอาละทีนี้เรามาดูกันว่า แต่อาวุธเนี่ยสายฟรีน่าจะอยู่ได้ แต่ถามว่าซิกมาสายฟรีนี้ใช้อะไรได้มั่ง เพฟิลลี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม เฮ้ยโรเบิร์ตเพลลี่ใช้ได้ที่เป็นรูปหมาป่าเมื่อกี้นะเนี่ย ตามนี้เลย จินเจินทันก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามีเซตหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันไหมมีเซตหนึ่งที่ใช้ได้อยู่นั่นก็คือเซตของนี่น่าจะเป็นรูปเคียน่าเซตจะเป็น3เซตนั่นแหละ ที่ได้จากกิจกรรม แล้วก็เซตหนึ่งนั่นก็คือ เวลยังถามว่าเวลยังก็ใช้ได้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวเซตอื่นเนี่ยผมจะคอยดูทยอยในเร็วๆนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ คลิปภายหลังเลยแล้วกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคำแนะนำอาวุธ แล้วก็ซิกมาทั้งสายฟรีกับสายเปย์แล้วก็เรื่องการ showcase ตัวละคร ด้วย ก็น่าจะอลังการอยู่ สมแล้วกับที่ผู้เล่นอาจจะรอคอยกันอยู่ แล้วก็เก็บเพชรรอ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับ Herrscher ตัวนี้ เรามากดดูรายละเอียดรูปแบบเต็มเลยดีกว่า นี่เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ น่ารักด้วย ก็ยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่อยู่ในเวอร์ชัน6.0 นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาทำในคลิปหน้าในเร็วๆนี้นั่นแหละสำหรับวันนี้ทางผมก็ขอลาไปแล้วนะครับแต่ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดผมทำคลิปหรือให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยละกัน จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขได้ โอเค ก็อย่าลืมมา เตรียมเพชรเปิดรอเลยละกันสำหรับ Herrscher Elysia สำหรับวันนี้ทางผมต้องขอลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย